โดนเทมาทางนี้ จีนอาเซียนรวมพลัง สร้างประชาคมเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม จีนมีประชากรที่มีรายได้ปานกลางกว่า 400 ล้านคน เป็นตลาดสินค้าและบริการขนาดใหญ่สำหรับอาเซียน พร้อมเปิดทางให้ผลิตภัณฑ์อาเซียนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ สามารถเข้าสู่ห่วงโซ่การบริโภคของจีนได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ท่ามกลางสงครามการค้าที่กำลังระอุ เมื่อวันศุกร์ 11 เมษายน รายงานหัวข้อ ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคและวิสัยทัศน์ของเส้นทางสายไหมทางทะเล ขอบเขตใหม่ความร่วมมือจีนอาเซียน จากสถาบันซินหัว หน่วยงานคลังสมองสังกัดสำนักข่าวซินหัวของจีนระบุว่า ความร่วมมือจีนอาเซียนได้กลายเป็นต้นแบบความร่วมมือระดับภูมิภาคที่ประสบความสำเร็จและมีพลวัตมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิก ปูทางสู่ความก้าวหน้าครั้งใหม่ในการสร้างประชาคมจีนอาเซียนที่มีอนาคตร่วมกันที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น รายงานเผยว่าจีนและอาเซียนสามารถใช้ประโยชน์จากการเปิดกว้างที่มีมาตรฐานสูงของจีนในการสร้างความตกลงที่ปรับปรุงดีขึ้น โดยจีนซึ่งมีประชากรที่มีรายได้ปานกลางกว่า 400 ล้านคน เป็นตลาดสินค้าและบริการขนาดใหญ่สำหรับอาเซียนเอื้อให้ผลิตภัณฑ์อาเซียนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะสามารถเข้าสู่ห่วงโซ่การบริโภคของจีนอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น อีกทั้งกระตุ้นความต้องการผลิตภัณฑ์เครื่องกลไฟฟ้าของจีน และบริการที่เกี่ยวข้องในอาเซียน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตลาดร่วมกัน รายงานระบุว่าจีนและอาเซียนจำเป็นต้องส่งเสริมการขยายตัวการยกระดับกฎเกณฑ์ และมาตรฐานระดับภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง เพื่อปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจของภูมิภาค และเพิ่มอิทธิพลในระดับโลก นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังต้องส่งเสริมการพัฒนาการเชื่อมโยงในภูมิภาค ห่วงโซ่อุตสาหกรรม และห่วงโซ่อุปทานแบบบูรณาการที่มีคุณภาพสูง รวมถึงมุ่งเน้นหลายภาคส่วนสำคัญเช่น พลังงานใหม่ ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ และการผลิตขั้นสูง เพื่อบ่มเพาะกลุ่มอุตสาหกรรมข้ามพรมแดน รายงานเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายแสวงหาความร่วมมือที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในภาคส่วนเกิดใหม่ และมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ เช่น การผลิตอัจฉริยะ การจัดเก็บพลังงานใหม่ และการผลิตอุปกรณ์ ชีวเภสัชภัณฑ์ คลังข้อมูลขนาดใหญ่ การประมวลผลคลาวด์ และปัญญาประดิษฐ์ ทั้งนี้รายงานเสนอแนะให้จีนและอาเซียน ยกระดับการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชน ผ่านการขยายการแลกเปลี่ยนนักศึกษาสองทาง กระชับความร่วมมือของหน่วยงานคลังสมอง อีกทั้งดำเนินงานเพื่อขยายนโยบายฟรีวีซ่า และปรับปรุงขั้นตอนเกี่ยวกับวีซ่า และการควบคุมชายแดนต่อไป สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580